คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ในวันที่ส้มโหยหาเพื่อน ไอ้เสือถอย ไปไม่ถึงสุดซอยครับหัวเขียงยอมเลี้ยวกลับเสียก่อนแผนยึดอำนาจกองทัพเป็นอันพับไว้ชั่วคราว มิได้ยกเลิกนะครับเพราะฟังสุ้มเสียงจากประยุทธ์ ศิริพานิชย์แล้วยังหวังจะกลับมาใหม่ จากการรับฟังความเห็นของประชาชนในร่างพรบดังกล่าวตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีเสียงคัดค้านจำนวนมากดังนั้นวันที่ 12 ธันวาคมที่มีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะมีการประชุมพรรคเพื่อไทยในช่วงเช้าจะเสนอต่อพรรคเพื่อขอถอนร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมกลับไปปรับปรุงแก้ไขใหม่ อย่างไรก็ตามเมื่อมีเสียงคัดค้านมากก็ต้องนำมาปรับปรุงจากที่หวังไว้ 100% ถ้าได้มาสัก 30-50% ก็คงพอใจแล้วแต่คงไปสุดซอยไม่ได้แล้ว เห็นไหมครับไม่ได้ถอยกรูดแต่ถอยตั้งหลัก เก็บไว้เป็นหัวเชื้อหากสถานการณ์เปลี่ยนแปลง สาเหตุหลักที่พรรคเพื่อไทยไม่ยอมไปต่อณเวลานี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเป็นเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลล้วนๆ การเสนอกฎหมายที่มีความขัดแย้งสูงพรรคที่เป็นรัฐบาลมักไม่ทำกันเพราะได้ไม่คุ้มเสีย ดูกรณีร่างกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยที่เสนอโดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นตัวอย่าง พรรคเพื่อไทยมีบทเรียนและเลือกที่จะรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลดีกว่าปล่อยให้มีความขัดแย้งจนคุมไม่อยู่ สุดท้ายรัฐบาลพังภาพ ไม่สายเกินไปหากพรรคเพื่อไทยจะเสนอร่างกฎหมายยึดอำนาจกองทัพกลับเข้าสภาอีกครั้งตอนที่ตัวเองเป็นฝ่ายค้านแต่ในขณะที่เป็นรัฐบาลต้องบอกกองเชียร์พรรคเพื่อไทยว่าอย่าได้คาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะรบกับกองทัพโดยตรง สถานการณ์ขณะนี้คือถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะรัฐบาลแพทองธารเล็งเห็นเรื่องอื่นที่อยู่ตรงหน้าสำคัญกว่าโดยเฉพาะการเจรจาแบ่งผลประโยชน์กับกัมพูชา ดีกว่าจะเป็นศัตรูกับกองทัพ ครับเป็นอันจบหลังจากนี้หัวเขียงจะไม่ปรากฏให้เป็นข่าวคราวไปอีกพักใหญ่ หันไปทางพรรคส้ม รอตกเหยื่ออยู่เหมือนกัน ก็อย่างที่ทราบกันหากพรรคเพื่อไทยกับพรรคส้มรวมหัวกันผลักดันกฎหมายฉบับนี้จะผ่านสภาผู้แทนราษฎรแบบที่ใครก็ต้านไม่อยู่เพราะสองพรรครวมกันได้284เกินครึ่งในสภาผู้แทนราษฎร ภายใต้บรรยากาศเงียบเหงา เพราะบรรดาแกนนำทั้งในและนอกพรรคยังนอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่ก็มีเสียงตะโกนจากไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์ ถ้าดูตามคณิตศาสตร์ทางการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรหากพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจับมือกันแน่นรวมกันแล้วก็มีสสถึง290คนก็สามารถผลักดันให้ทุกร่างผ่านความเห็นชอบของสภาได้ในวาระที่1คือชั้นรับหลักการ จากนั้นค่อยไปถกกันในชั้นกรรมาธิการ จึงเชื่อว่าการที่บางพรรคไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นอุปสรรคที่พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนจะโหวตเห็นชอบในร่างของตัวเองเพื่อให้ผ่านวาระที่1ไปจึงขอเชิญชวนสสรัฐบาลร่วมกันโหวต แต่ไอติมมาช้าไปหน่อยเพราะพรรคเพื่อไทยเขากลับลำแล้วหลายครั้งการเมืองไม่ใช่เรื่องคณิตศาสตร์ ดูการตั้งรัฐบาลช่วงที่พยายามผลักดันพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นตัวอย่าง รวมเสียงจนเป็นข้างมากแล้วพิธาก็ยังไม่ได้เป็นนายกเพราะการเมืองมันมากกว่าการบวกลบคูณหารมันมีเรื่องผลประโยชน์เรื่องสถานการณ์ความเหมาะสมเข้ามามีอิทธิพลด้วย ร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนี้ก็เช่นกันหากพรรคส้มมีสสเกินครึ่งสภาก็ว่าไปอย่างแต่ในความเป็นจริงพรรคส้มยังต้องหาพันธมิตรมาช่วยโหวตพรรคเพื่อไทยวันนี้คิดถึงความอยู่รอดของตัวเองมากกว่าจะไปเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของพรรคส้ม สถานการณ์แทบไม่ต่างไปจากกรณีการแก้ไขมาตรา 112 พรรคเพื่อไทยประเมินแล้วหากเดินตามทิศทางของพรรคส้มจะเกิดปัญหาไม่รู้จบ สุดท้ายอาจเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมา การเมืองที่ยังไม่คุ้มทุนจึงไม่น่าเสี่ยงแต่การเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จมากกว่าเพราะเป็นเป้าหมายร่วมของหลายพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลพรรคส้มจะไม่เดินเดียวดายบนเส้นทางแก้ไขรัฐธรรมนูญเพดานสูงสุดของพรรคส้มณเวลานี้คือต้องเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาให้ได้แล้วฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันทิ้งไป เราสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะเรามองว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหาทั้งที่มาและเนื้อหาเนื่องจากขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยและขณะที่มีการยกร่างนั้นหลายคนที่ออกมารณรงค์คัดค้านก็ถูกจับกุมดังนั้นเราจึงอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งถูกจัดทำโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง 100% นี่คือคำพูดของไอติมวันนี้ 10 ธันวาคมรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมีปัญหามากจริงหรือทำไมกรณีการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีถึงมีการพูดถึงข้อดีของรัฐธรรมนูญ 2560 ที่บัญญัติคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีไว้อย่างเข้มข้น จนสามารถสกัดคนที่มีปัญหาด้านจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตได้ รัฐธรรมนูญมีปัญหาหรือแค่มายาคติทำไมนักการเมืองส่วนใหญ่ถึงได้รังเกียจรัฐธรรมนูญฉบับนี้นักหนาทั้งที่เป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่านการทำประชามติจากประชาชนทั่วประเทศการที่บอกว่าขาดความเป็นประชาธิปไตยเอาอะไรวัด ความรู้สึกส่วนตัวหรือข้อเท็จจริงแต่ก็เตือนด้อมส้มไว้แต่เนิ่นๆอย่าคาดหวังกับการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่พรรคส้มคุยโม้โอ้อวดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะเปลี่ยนโครงสร้างของประเทศได้ จะได้ไม่ผิดหวังมากเพราะรัฐธรรมนูญ 2560 บัญญัติกระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้ในหมวด 15 การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยมาตรา 255 กำหนดว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้เนื่องจากประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกมิได้และต้องมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งเป็นบทบัญญัติที่เป็นบททั่วไปของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ดังนั้นจึงห้ามมิให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ ฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับที่จะยกร่างกันใหม่ไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมากหรอกครับเผลอๆปล่อยผีนักการเมืองโกงกินเข้าไปอยู่ในรัฐสภาในทำเนียบรัฐบาลมากกว่าเดิม